ก็เราสามารถเอา Solaris Sun Hawk ในล่างมาตีได้นะ ซึ่งเราไม่ทำกันอย่างนั้นนะครับ เราก็จะเอา
Aim.
ตัวที่ตีและปลอดภัย นะครับอย่างอาร์มเกียร์เฮดไปตีนะ
Got us covered.
และได้ดูดเลือดปิดเกมนะครับผม จบแล้วครับ โอ้โห Daybreak กันกระจายนะ สวัสดีครับมาพบกับผมนะฮะกับไผ่แอนซีนะวันนี้เราจะมารังแกบอทกันนะครับด้วยการเอา Leona ระดับ 3 ดาวแล้วก็เลเวล 30 นะครับ มากระทืบบอทในโหมด WeeklyAdventure ของอาทิตย์นี้นะครับผม ก็ในด่านนี้จะเป็นด่านที่มันบอกว่าเริ่ม turn นะครับ เริ่มเกมเลยอ่ะมันจะเรียก Crackshot Corsair ออกมานะครับ Crackshot Corsair คือคนไล่หนึ่งที่บอกว่าเมื่อโจมตีจะยิงหนึ่งใช่ไหมใส่ในฝั่งตรงข้ามแล้วก็อีกอันนึงครับคือ Suppression Field บอกว่าทุกการ์ดค่าไล่จะเพิ่มขึ้น1นะครับ เราไปลองดูกันดีกว่า เขาบอกว่าโหมดเนี้ยเจอบั๊กกันมากมายนะครับผมในวันนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อยากรู้ว่าบั๊กมันจะโหดร้ายขนาดไหนนะ ก็ต้องลองนะคือไม่ลองก็ไม่รู้นะครับผม โอเคนะครับสำหรับด่านแรกของเรานะ อันนี้เป็นเมืองของ Piltover นะครับ แล้วก็ลงไปถึงซอนนะ เพื่อเจอกับดาเรียสนะครับที่อยู่ข้างล่างนะ เจอเซจูนะครับที่รออยู่เหมือนกันนะครับผม ดูที่พลังแรกกันดีกว่าของเรานะคือเอาอันไหนก็ได้นะผมเฮ้ยแต่แบบค่าไล่ทุกตัวบวกหนึ่งเนี่ยผมควรจะเอาแบบนี้ไหมแต่ว่าอยากได้ยิปจีเนียนะจะทำให้Crackshot Corsair ของเราเนี่ยบวกพลังเป็น 2-2 แต่ต้นเกมนะ อันนี้คือน่าสนใจนะครับผมแล้วผมสงสัยว่าถ้าเกิดบวกค่าไล่อย่างเงี้ยไปแล้ว ตัวอื่นของเรามันจะบวกหมดถูกไหมมันก็จะได้ไม่บวกพลังจากยิปจีเนียสถูกป่ะเพราะมันค่าไล่2ใช่ไหมแล้วผมจะเอามาทำไมเนี่ยฮะ <laughs> โอเคครับอย่างน้อยเราต้องมี1ตัวนะที่ค่าไล่1นะครับผมโอเคเลยมืออย่างนี้ก็คือเล่นไปเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงก็คือค่าไล่มันก็จะบวก1อยู่แล้วนะ เห็นไหมเราก็จะไม่ได้อะไรสักอันหนึ่งนะครับ เราต้องทำยังไงดีต้นเกมนะครับ ก็ต้องลงสักตัวไปก่อนนะ อาจจะต้องลงโอ้โห
Got us covered.
มา งี้คือ
Came a long way for a bullet.
มันตีเข้ามาเฉยเลยนะครับ แบบผมงงมากแบบ
Me.
ปกติใครมันจะตีในจังหวะแบบนี้วะเนี่ย
Bless the faithful and fear the heretics.
โอเคครับ ก็ บวกพลัง1-1นะครับ ก็เป็นการไล่แบบปกตินะที่อันนี้คือจะลงเพื่อปั๊ม stat ให้กับ Crackshot Corsair นะครับผม จะได้ลงมาแบบมหาศาลเยอะๆ อันนี้ก็กลายพอทุกตัวบวกค่าไล่นี่ผมไปไม่ถูกเหมือนกันนะจังหวะแบบนี้นะครับ
Clad in shining sunlight.
โอเค แล้วก็ปั๊มพลังกันเรื่อยๆนะครับผมรุนแรงถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งนี่
Captain's orders.
ก็มีหลายตัวแบบว่าคือมันไล่หนึ่งเยอะแล้วก็มันสแปมได้เยอะนะในของบอทนะครับผม
Bullet to the face.
แต่แค่งงว่าเมื่อกี้บอทมัน ทำไมบอทมันเหมือนไล่2แล้วมันกลายเป็นไล่1ผมไม่เข้าใจนะ จริงๆบอทมันก็ต้องใช้ไล่1เหมือนกันดิเอ้ยไล่เพิ่ม ขึ้นเหมือนกันดิครับใช่ไหม ผมอาจจะดูผิดนะไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับเราลง นกที่นิสัยดีสุดของเราไปนะเพื่อสตันฝั่งตรงข้ามนะครับผม แล้วผ่านมานะจังหวะนี้คือเรามีนก2ตัวแล้วเราพร้อมที่จะปิดเกมแล้วนะครับ ก็จะเป็นสไตล์ลักษณะง่ายๆของการเล่นลีโอน่านะสำหรับ ใครเลยก็คือพยายามสแปม Solaris Sun Hawk ไว้ให้ได้เยอะที่สุดที่จะทำได้นะครับผมจริงๆถ้าในโหมดปกติจังหวะนี้เราจะลงลีโอน่าได้นะครับแต่ว่า อันนี้มันไม่ปกติไปหน่อยนะครับทำให้เราไม่สามารถลงลีโอน่าได้ในตานี้นะครับผมทำให้ต้องตบไปแล้วก็จบเกมไปนะครับในจังหวะนี้ และที่สำคัญคือผมเอายิปมิเนียนมาทำไมเมื่อรู้อยู่แล้วเนาะมันเป็นค่าไล่บวก2นะเป็นการออมมือให้บอทสักเล็กน้อยนะครับในการเล่นนะครับผม จริงๆคือ เราไม่ควรจะออมมือนะมันเสียเวลา <laughs> คืออย่าทำตามนะแบบโอ้โหเห็นค่าไล่1แล้วกดนะมันไม่บวกพลังให้ตัวอื่นนะมีบวกทั้งเด็กบวกแค่ตัวเดียวนะครับผม ยกเว้นแต่ว่าเราจะไปเจอตัวที่แบบสแปมอันอื่นแต่มันก็เป็นค่าไล่2อยู่ดีถูกไหม เอานี่แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวอื่นเอามามันก็ค่าไล่เยอะเกินไปอย่างน้อยก็คือค่าไล่4แล้วก็มีแรมมานาให้เราลงเล่นได้ง่ายขึ้นสักนิดนึงนะครับ แอนนี่น่าสนใจมากนะครับแต่อย่าลืมว่าแอนนี่ของเรานั้นไล่2นะครับก็ <laughs> ยังไงดีลงไปเลยครับช่างมันนะเพราะว่าตัวหนึ่งของเรา มีบวกพลังนะครับผม2ทางเลือกอะทางนี้ shuffle ผมไม่ค่อยชอบการ shuffle stat เท่าไหร่นะเพราะจากที่ดูอะถ้าเพื่อนๆติดตามดูคลิปก่อนๆของผมพวกลงที่ shuffle stat ผมอะ จะเป็นคนที่โชคดีมากนะครับจะไม่ค่อยได้บวกพลังนะจะได้แบบเพิ่มเลือดอย่างเดียวพลังโจมตี0เลือด ซัดไป max เลยอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับฉะนั้นก็ผมก็จะไม่ค่อยชอบพวกนี้เท่าไหร่นะ แล้วก็สุ่มไปเลยนะครับ แล้วทำไมผมไม่เก็บมือแรกนะเพราะว่ามือแรกนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ อย่างน้อยก็มีแอนนี่นะ ถือว่าโชคยังเข้าข้างเราอยู่ตั้งนิดนึงนะครับในการเล่นนะแล้วก็เฮ้ยผมรู้สึกว่าเขาจะเอาแค่สอดคอซ่าได้ตีทุก turn เลยนะ คือแบบมันห้าวมากเลยนะบอทเนี่ยจริงๆ ก็ลงแอนนี่ไปก่อนนะครับผมอย่างน้อยคือเพื่อ บวกพลังให้ตัวเองนะแล้วก็ผ่านไปนะครับ จังหวะนี้ผมควรจะลงอะไรมาเพิ่มดีไหม ก็น่าจะต้องขอลงสักตัวนะผมเพราะว่า เผื่อเราจะได้ลากมาตีได้และให้ตัวอื่นตีเข้าไปนะครับ โอ้โหสบายครับอย่างนี้เราใช้ Sentry Blade ใส่เลยนะครับผมเราจะได้ ลากมาตีได้แล้วก็ทะลวงอีกนะครับ คืออย่างน้อยก็ขอลดเลือดให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วกันนะครับอย่างเราจะได้เหลือ damage ในการตีช่วงท้ายๆเนี่ยเยอะๆนะครับ จะได้จบเกมอย่างไวๆนะครับ เพราะเดี๋ยวตาหน้าเขาลงอะไรมาเราก็จะลง Solaris Sun Hawk นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปก็จะตีเลย เพราะว่าเรามีตัวลากมาตี1ตัวนะครับผมก็คือ Solaris Shield Break นะครับ อันนี้ก็คือโอเคเลยนะในการเล่นนะครับ ลงอะไรมาเราก็จะ stun หมดนะครับผม เห็นไหมโชว์1ทีแล้วก็จบเกมอย่างสวยๆนะครับในตาหน้านะ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การเล่นของ ลีโอน่านะครับ ที่บอกว่ามันไม่ได้เร็วนะครับ แต่ว่าโอเคมัน เล่นลื่นแล้วก็เล่นง่ายนะครับ เพราะว่าแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ลงตีๆแล้วก็ สู้ไม่ไหวลง Solaris Sun Hawk stun ไป รอตี turn หน้า ตี turn หน้ายังไงเราก็ลากด้วย Solaris Shield Break แล้วเอาตัวอื่นตีนะครับ แล้วตัวบวกพลังอยู่แล้วนะครับ จากการที่เราได้Sun เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ลืมนะครับ Daybreak นะครับผม แล้วก็จะบวกพลังเรื่อยๆนะ จาก ability ของ Leona ที่เป็น power ของแชมเปี้ยนเรานั่นเองนะครับ ก็อันนี้บางคนบอกเฮ้ยมันง่ายเพราะว่า เราเอาเลเวล30 แล้วก็3ดาวมารังแกบอทหรือเปล่าบอทเนี่ยด่านดาวนิดเดียวเองนะ บอกเลยว่าใช่ครับไม่ปฏิเสธใดๆใช่ครับ คือช่วงแรกๆก่อนที่ผมจะมาทำวิดีโอผมเอาจิงเนี่ยถล่มทุกด่านด้วยซ้ำ อันนี้ต้องบอกเลยว่าผมเอาจิงถล่มทุกด่านจริงๆนะเพราะว่ามัน ยังไงอะก็ไม่รู้จะยังไงอะมัน ตอนนั้นมันไม่มี power เหมือนตอนนี้นะครับก็ตอนนี้คือเราเริ่มมีอะไรหลากหลายก็ มาลองดูนะครับมันมีอะไรให้เล่นมากขึ้นนะเฮ้ย Welcome Gift นะอันนี้น่าสนใจนะครับผม แล้วก็อันนี้เรามีทางเลือกอีกตั้ง2ทางนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีหลายตัวนะครับก็จิงเนี่ยจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของผมในการที่คิดไม่ออกจริงๆค่อยเลือกจิงมาในการเล่นนะ แต่ถ้าแบบเล่นลื่นเล่นสบายเอาตัวอื่น ผมจะไม่ดูว่าตัวอื่นเนี่ยเก่งพอๆกับจิงเหมือนกันนะซึ่งตอนนี้มีหลายตัวที่เก่งพอๆกันนะครับในการเล่นนะบอกเลยว่ามีหลายตัวมากนะครับผม จริงๆสามารถดูย้อนหลังของผมได้นะผมลงไปแล้วนะครับในจะมีจตุรเทพในการเล่นนะครับว่ามันเก่งแค่ไหนนะเพราะพวกนั้นแล้วก็มีหลายคนที่ลองแล้วนะว่ามัน work จริงๆนะครับในการเล่นนะครับ เปิดมาครับแอนนี่ลงไปก่อนเลยนะครับเราไม่ได้ stun แต่ว่าเราได้ลงฟรีนะครับแอนนี่แล้วก็ลง Legion Saboteur นะครับ
No one's the wiser.
คิดว่าเขาน่าจะต้องเอาCrackshot Corsair มาบล็อกเรานะ
Ready,
ทำให้เราน่าจะเข้าไปสัก
aim.
10 damage ใน
Captain's orders.
damage ครั้งนี้นะครับผม
Bullet to the behind
หรือโชคร้ายหน่อยเขา จะบล็อกแอนนี่
Came a long way for a bullet.
อ๋อลืมไปว่า Legion Saboteur เรา damage 2นะครับผมจริงๆผมน่าจะปล่อยนะครับให้ Legion Saboteur รอดนะ เพราะบอทเลือดแค่20เองนะเธอหน้าจะแบบสแปมปั๊มๆสู้ไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตัวที่ลากมาตีสักตัวเลยนะครับนอก
A little love
และ damage เยอะมากๆนะก็ต้องลง
for those
Solaris Sun Hawk ไปก่อนนะครับผม จังหวะนี้น่าจะพอถูไถสถานการณ์ได้นะครับ คิดว่าเขาน่าจะต้องบล็อกแอนนี่ในกรณีนะยกเว้นแต่ว่าเราได้ Solaris Sun Hawk ขึ้นมานะครับ เราจะทำยังไงดี ก็ ลงนี่ละกันแล้วก็ แจก ทะลวงให้กับ
The dead do not want us to move, but live.
แอนนี่นะครับผม จริงๆผมควรจะแจกให้ตัวเองนะ แล้วก็ พร้อมแล้วครับ อันนี้คือน่าจะปิดเกมได้นะครับ เพราะ damage น่าจะต่อให้ไม่เข้าก็คือแอนนี่ก็เข้าไป 10 damage นะครับ อันนี้คือน่าจะชนะอยู่นะ จังหวะนี้คือ work อยู่นะครับในการเล่น ถือว่าทำเวลาได้ดีนะครับ ไม่ได้ติดอะไรนะ โอ้ แล้วก็แอนนี่ level up เราได้ Morning Light มาอีกอันนึงนะคอยบวกพลังแล้วก็ stun นะครับเนี่ย ปิดเกมอย่างสวยๆนะครับ ด้วยการเอา แชมเปี้ยนเลเวล30 มารังแก bot นะครับ ก็ คือจริงๆคือผมคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรมาเล่นดีก็เลยเอาตัวนี้มาเล่น อีกอันนึงนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ เพราะว่าอยากเล่นลีโอน่ามาพักใหญ่ๆแล้วนะครับ เพราะว่า มาเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยตอนที่เล่น เฮ้ย โอ้โหมาน่าสนใจประมาณนี้นะ ก็ Sun Hawk มีลากมาตีนะ อันนี้คือควรจะหยิบไว้นะครับ มันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะ ก็ไปหา power อีกอันนึงครับ เพื่อช่วยให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น Wild Inspiration เหรอ ซื้อก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าเรา level up เนี่ย อย่างน้อยเราก็ใช้ Morning Light ฟรีนะครับผมในการเล่นนะ แล้วก็ผมจำไม่ผิดคือ ลบ Spell Slinger ออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ไม่ได้อยู่รอดในสนา
Trust nothing but your strength.
มนะ ก็พยายามเอาอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในสนามนานๆออกจาก deck ไปนะครับ เพราะว่าของ Leona เนี่ยจะเห็นว่ามันการปั๊มพลังอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบทวีคูณไปเรื่อยๆนะ ฉะนั้นเราต้องรักษาตัวของเราให้อยู่ไปเรื่อยๆนะ ไม่งั้นมันจะไม่ปั๊มพลังนะครับ อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะในการเล่นนะครับผม โอเค อย่างนี้เราพร้อมที่จะลงแอนนี่เป็นตัวแรกนะ ถ้าเขาไม่ประกาศตีมาก่อนนะครับผม ยังไงครับบอทยังไง อย่าไปกลัวว่าเซจูกว่าจะลงมาได้อีกตั้งหลาย turn นะ โอ้โห เราก็ลงแอนนี่ไปก่อนนะครับ ไปขู่นะครับ เรามี1ตัวแล้ว และบอทน่าจะตีเข้ามานะครับ แล้วก็ โอ้โห แอนนี่มีลากมาตี สบายแล้วนะครับ แบบนี้ เราก็จะลง Legion Saboteur ไปนะ แล้วก็ ผ่านอย่างสง่างามนะ
No one's the wiser.
เพราะว่าเรา ดูดเลือดเหรอ เฮ้ย จะบอกเพราะเรามีแรมมานานนะครับ จาก Legion Saboteur นะ อันนี้จะทำให้เราเล่นแบบ ง่ายขึ้นเยอะนะครับ ในการเล่นนะ เราก็ยังไงดี ลงลูล่าลงไปนะครับ แล้วก็แจก ทะลวงนะครับ ให้ตัวเองนะ ก็คือถ้าไม่คลิกอะไรมันก็แจกให้ตัวเองนะครับ
They took my love, but left my ring.
อันนี้นะแล้วก็เราก็จะบวกพลังต่อไปนะครับ
They're out there.
เอาโลซานเซนทรีนะ ก็ลากมาตีเลยนะครับสำหรับแอนนี่นะ เราก็จะเก็บยอมให้เซจูจั่วไปนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เสีย Legion Saboteur แน่นอนอยู่แล้วครับ ในจังหวะนี้นะครับ
Light the signal fire.
ก็แลกกับ damage ที่พอจะเข้าไปพอสมควรนะครับ
I will cherish.
12 damage น่าจะเพียงพอให้เราสามารถจบเกมได้ในตาถัดไปนะ ที่เราจะได้ตีนะครับ เพราะว่าเรามีทะลวงถึง1ตัว ไอ้ยา
See the Demacian border from here.
ไม่เป็นไรเราก็ลงตัวนี้ไว้เผื่อเราจะได้อนาคตที่ดีนะครับแบบนี้นะเห็นไหม
Do not stand against me.
จู่ๆ บอทก็ยอมตายด้วยตัวเองนะครับแบบ damage เราก็เยอะนะครับแต่บอทก็ยังเลือกที่จะพุ่งเข้ามานะฉันก็ เตรียมจบเกมกันเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้นะ ถึงเวลาแล้วครับเราก็ตีไปเลยนะ อย่างง่ายๆครับ damage ไป27 damage แถมมียิงอย่างมหาศาลจากแอนนี่นะครับผม
Got us covered.
อันนี้ level up ด้วยนะ โอ้โหมีทุกอย่างพร้อมนะครับผมต่อให้ไม่รอดในตาเนี้ยตาหน้าเราก็สามารถเบรกเกมได้ด้วยลีโอน่าอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็เป็นการ บวกพลังของแอนนี่ที่โอเคนะครับ
I hope this works.
แอนนี่ Daybreak นะ บวกค่าไล่ก็ไม่หวั่นนะครับอย่างนี้นะ โอ้โห
Did you like that, Tibbers?
กะว่าจะไม่เล่นแอนนี่นะก็คือมีแอนนี่ให้จั่วก็คือหยิบขึ้นมาใช้เลยนะครับก็ <laughs> โอเค เผื่อใจร้ายมาคือลีโอน่าแทบไม่ได้ลงนะครับบอกเลย มาอย่างนี้คืออาจจะต้องขอลงสักนิดนึงนะครับให้ลีโอน่าขึ้นมือบ้างนะ ก็เอาแบบ ลงมาแล้วได้ตีเลยจะได้แบบมีอะไรสักนิดนึงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไม่ขึ้น นอยไม่ยอมขึ้นมือประมาณนั้นนะครับ ก็ที่น่าสนใจเนี่ยจะต้องเป็น the best defense เพราะว่าหลายตัวของเราเลือดน้อยมากๆนะครับ Desamon Challenge the โอ้โหน่าสนใจนะครับไปทางนี้นี่น่าตื่นเต้นมากๆผมชอบความตื่นเต้นในการเล่นนะเพราะว่าบอทบอกว่า ถ้ามาประกาศโจมตีมันจะเอาเฟรมช็อมเนี่ย Challenger ตัวแข็งแกร่งที่สุดของเรานะครับผมโอ้ยอย่างนี้ น่าจะสนุกดีนะในการเจอนะครับเพราะว่า Crackshot Corsair ของบอทเนี่ยจะตีเข้ามาทันทีนะครับผมเพราะว่าตัวแรกอะแข็งแกร่งที่สุดของเรามีอยู่ตัวเดียวใช่ไหมก็คือ Crackshot Corsair ของเราใช่ไหม น่าสนใจนะครับแบบนี้นะ ยังไงครับยังไงเฮ้ย
Anything helps.
ทีนี้เราก็จะมี2ตัวแล้วใช่ไหม ไม่น่าสนใจแล้วเพราะว่าแค่ไอ้เฟรมช็อมของมันเนี่ยมีบวกพลังนะครับจู่ๆก็หมดความน่าสนใจไปในทันทีนะ
So cool.
โอ้ยแอนนี่เกือบตายนะครับอย่างนี้โอ้โห โอ้โห บอกเลยว่า damage ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย คือตอนนี้ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนแหละ Crackshot Corsair นะครับถ้าปล่อยมันไว้เนี่ยมันจะมีปัญหาให้เรามากๆแน่นอนนะครับ โอเค
I'm on it.
เราเก็บตัวที่เป็นปัญหาของเราไปก่อนนะครับผม ทีนี้น่าจะพอเคลียร์สถานการณ์กันได้นะ เพราะว่าเรามีหนึ่งตัวที่ตีเข้านั่นคือ Crackshot Corsair ที่ได้ Elusive นะครับ โชคดีมากๆเลยนะ ทำให้บอทต้องพยายามจะเก็บ แต่ว่าในทุก turn ที่ผ่านไปอ่ะเราก็จะบวกพลัง 1-1 ได้ด้วย เพราะทุกครั้งที่เรา Daybreak อ่ะเราจะบวกพลังด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นตามสไตล์ของ Leona นั่นเองนะในการเล่นนะครับ เราจะยังไงครับ โอ้โห Flame Chomp นี่เยอะเหลือเกินนะ ผมว่าเราคงจะปล่อยให้มันมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็บวกพลังแล้วก็ขอ ไซเลนไปสัก
Through the darkness I see something new.
ตัวหนึ่งก่อนนะ ผม เพราะว่าเดี๋ยวบอทประกาศตีเข้ามา มันก็จะเอา Flame Chomp อีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาอยู่ดีนะครับ
Did that sound right?
ไอ้ยา มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
Don't make me
ไปไม่ถูกเลยนะครับ คือแบบสแปมมาเยอะมากนะ แต่เราก็เคลียร์บอร์ดเขาหมดนะครับ ในทางเดียวกันนะ ตอนนี้อาจจะต้องเตรียม แจกทะลวงให้กับสักตัวของเรานะครับ ซึ่งตัวนั้นก็ควรจะเป็น แอนนี่หรือไม่ก็เป็น Solaris Sun Hawk นะครับ ก็ น่าจะให้ตัวนี้น่าจะโอ เคกว่าเพราะว่า
The dead do not want us to mourn, but live.
แอนนี่นี่ มันไม่มีลากตีนะครับใน turn นี้นะ ไม่ โอ้โห โดนยิงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ
Through the darkness.
ตัวนี้ฉะนั้นเราใส่เซนิเบตให้แอนนี่เลยนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวนะครับ โดนขนาดนี้เข้าไปนะ ฉะนั้นก็ต้องขอลากคนนี้มาตีนะครับ ก็ บอทน่าจะต้อง ถ้าไม่บล็อกก็คือตายนะครับ น่าจะต้องบล็อกสักนิดนึงในการเล่นนะ และเดี๋ยว turn หน้าเราก็จะลงลีโอน่าไปแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าบอทไม่เหลือตัวในสนามเลยอ่ะเราก็จะได้ตีฟรีเพราะว่าตัวแรกโดน stun ด้วยนะครับผมเอ้ยไม่โดนดิ เพราะว่ามันเอามาบล็อกได้นะนี่ผมก็ลืมไปนะครับผม เพราะว่ามันบล็อกปุ๊บมันโดน stun มันก็ถือว่าลีโอน่าตีไม่เข้านะครับผมยกเว้นแต่เราโชคดีนะ ได้ลีโอน่าที่ ได้ทะลวงนะครับผมในการเล่นนะครับ ก็จะปิดเกมอย่างสวยๆได้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมว่าน่าจะได้นะ ถ้าเขาไม่ลงอะไรมาเขาลงฮะ บอทลงมาครับ เราก็ลงไป ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นอย่างนั้นนะ คือบอทสามารถบล็อกได้อยู่นะครับ แล้วก็ตัวที่ประกาศบล็อกเนี่ยจะโดน stun ไปแล้วก็จะตีไม่เข้านะเพราะเราไม่ได้เอาทะลวงมา
First light illuminates the
ประมาณ นั้นนะครับ เห็นไหม เราไม่ได้เอาทะลวงมาก็จะเป็นอะไรที่เราตีไม่เข้านะผม จะโดน Solar Flare stun ไปก่อนนะครับผม น่าเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าบอทก็จะไม่กล้าตีต่อแล้วนะ จังหวะนี้เราก็จะ Morning Light Show นะครับ ปั๊มพลังไปเรื่อยๆนะ stun ไปหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวแบบ เขาจะหาว่าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับ stun ก็ไป2ตัวเลยจะได้ ไม่ต้องตีมานะ <coughs> จริงๆท่านี้เป็นท่าที่ปิดเกมอย่างสวยๆนะครับของ Leona คือแบบว่า การันตี win มากๆ คือเราก็เก็บไอเนี่ย Morning Light ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พอมี Sun Hawk 1ตัวแล้วก็มี Leona นะครับ มันจะ stun ทีหนึ่งอ่ะ2ทีนะครับผมก็อันนึงอ่ะจาก Sun Hawk ได้อีกอันนึงก็จาก Leona เองนะครับผม ทำให้เราปิดเกมได้อย่างง่ายขึ้นนะในการเล่นนะ อย่างนี้เราก็ลง Shield Break ไปก่อนนะครับผม1ตัวนะครับ เพื่อเอามา ลากตีนะ
Clad in shining sunlight.
จริงๆเมื่อกี้คือตีไปเลยก็คือจบเกมไป
Behold the sun's holy light.
แล้วนะครับอันนี้คืออยากเอามาให้ดูเฉยๆอีกรอบหนึ่งว่ามันทำอย่างนี้ได้นะครับ
They've barricaded the door.
คิดว่าก็ ไม่น่าจะไอ้นั่นแล้วแหละ
Doesn't matter.
เราก็ตีไปเลยดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ combo อยู่แล้ว พอลง Morning Light ปุ๊บมันก็ stun 2ตัวแล้วก็จะแบบ
Got us covered.
ความปลอดภัยในการเล่นแล้วก็จะสูงขึ้นใช่ไหม แล้วก็ตีเข้าไปเลยนะ แล้วก็จบเกมอย่างสวยๆนะครับผมในการเล่นนะ โอเคครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะ จบเกมแล้วนะครับในตานี้นะ ก็คงต้องเร่ง speed หน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ 18 นาทีใกล้จะ 20 แล้ว มันเสียเวลาสำหรับด่านแบบนี้มากเกินไปหน่อยครับผม โดน report มานิดนึงกับเรื่องเวลาผมก็ยังงง เอ๊ะ โดนได้ยังไงนะ บอกว่าเวลาใช้เวลาเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวจะเล่นให้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับสำหรับ คนที่กดมา เดี๋ยวผมจะพยายามให้นะ โอเค ก็เอาแบบให้มันรัวๆเลยกัน เอา Noxus Favor มานะครับผม แล้วก็ Item Chest นะครับ Regeneration ไม่รู้เอามาทำไม แต่เอามาก่อนแล้วกันนะ เผื่อเราแบบบวกพลังได้นะ ก็ shop อีกอันนึงนะครับ ก่อนที่จะไปถึงอันสุดท้ายของเรา Arm Gearhead ของเราก็จะบวกพลังเพิ่มใช่ไหม เราจะมีตัวตีเพิ่มขึ้นในการเล่นนะ เอาเลยครับผม และเป็นค่าร่าย1ด้วยนะ น่าจะ work อยู่นะครับ แล้วก็ Mirror Mage ไปทางนี้น่าสนใจ ถ้าเราเล่นการ์ดซ้ำอ่ะ แล้วเรามี Mirror Mage ตอนนี้เรามีการ์ดอยู่เริ่มต้นอ่ะ4ใบในสนามนะครับผมสำหรับ Leona นะ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับตัวที่มีต้นเกมนะครับผม เพราะว่าทุกครั้งที่เราลงมันจะบวกพลังเพิ่มใช่ไหม และก็อย่าลืมว่าเราเล่น Big Genius ไปนะครับ ฉะนั้นอ่ะอีก2ตัวของเราก็จะบวกพลังด้วยนะแบบนี้นะครับ กำลังจะถามว่าผมไม่ได้ซื้ออันนี้เหรอ Arm Gearhead เนี่ยโผล่มาแล้วนะครับ เต็มพิกัดเลยนะทีนี้นะ เขาได้คนเดียวอ่ะ
I have my orders.
The Four Summon เขาได้คนเดียวอ่ะ ใจร้ายมากอ่ะ แล้วยิงก่อนที่เราจะลงอ่ะ โอ้โห แบบนี้คือแบบไม่โอเคนะครับในการเล่นนะ
Bullet to the face.
ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราเคลียร์ Crackshot Corsair เขาไปได้ตัวหนึ่งนะ
Now I pack a punch.
แต่เหลือ Mirror Mage นะครับ ในสนามฝั่งนู้นนะ ที่เป็นตัวปัญหาของเราต้องหาการกำจัดเขานะครับ แต่ไม่ค่อยโอเคกับการที่ลงมาแล้วเจอ Mystic Shot ยิง
Look at your work, my lovely.
งงไปเลยผม
See what you've become.
ยังไงดีทรง Solaris Sun Hawk ไปก่อนนะครับผม เพื่อเตรียมเคลียร์ Mirror Mage นะครับผม เพราะไม่งั้นอ่ะ ตาหน้าถ้าผมเดาไม่ผิดเขาจะเอา Darkness เนี่ยยิงใส่เราแล้วนะครับ ก็ไปเลยครับลูล่านะครับ แจกทะลวง นะครับให้กับเพื่อนก่อน1 ตัวนะ
What else can I fight for but life? Finger on the trigger.
จริงๆควรจะแจกให้กับ Solaris Sun Hawk นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผม อย่าง น้อยก็คือเราก็มี
Got us covered.
damage ตีเข้าไปอยู่ดีนะครับ ต้องเร่ง speed แล้วนะ14 damage นะตีไม่เข้านะครับ น่าเสียดายไปหน่อยไม่เป็นไรนะ เพราะเดี๋ยวเราทำอะไรได้ในตานี้ โอ้โห คือของเขาค่าไล่ก็เยอะเหมือนกันนะในการเล่นนะ ฉะนั้นก็ ทั้งสองฝั่งคือกลายเป็นแบบว่าลังเลในการเล่นพอสมควรนะครับ อ่ะ เรามีตัวยิงเพิ่มขึ้น1ตัวแล้วในการเล่นนะครับ คิดว่าบอทน่าจะต้อง ไม่บล็อก ฉะนั้นเราอาจจะต้องเตรียมหาทาง ทำอะไรสักอย่างนะครับ ด้วยการตีฟรีไปก่อนสักทีหนึ่งนะ เพื่อ คอย stun ฝั่งตรงข้ามนะครับผม
Behold the divine power of the sun!
เพราะว่าตอนนี้เรามี7 damage ที่ตีเข้าแบบแน่ๆชัวร์ๆ1 ทีนะ7 damage นะครับ
The dawn has arrived. Answer to me!
เฮ้ย แล้ว bot ไม่บล็อก
Glorious light rains down.
ฉะนั้นก็น่าจะจบแล้วนะ จังหวะนี้นะครับ เพราะว่าแทบไม่ต้องใช้ Morning Light เลยนะ นี่คือจบเกมแล้วนะครับ แล้วก็ลาก อันนี้มาตี แล้วก็ปิดเกมอย่างสวยๆนะครับ
Captain's orders!
เพราะว่ายังไงก็คือตีเข้าแน่นอนนะ
Forward to the
กะว่าแบบเจน Morning Light ตัวสุดท้ายสักหน่อยนะครับ งงว่าทำไมบอทถึงไม่บล็อกนะ คือจริงๆอันนี้ผมน่าจะเอาแจกทะลวงมาให้เพื่อนทั้งทีมมากกว่านะ มันจะได้แบบเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผม
Sol Invictus!
จริงๆด่านนี้นี่แบบ ก็ท้าทายดีนะ พอมีแบบมานาค่าไล่คอร์สขึ้นมาก็ อาจจะเป็นว่าผมเอาเลเวล30มารังแกบอทนะ มันก็เลยแบบ ชีวิตมันดูง่าย Noxus Fever นะครับ ยิง7 damage นะฮะ นี่คือ ตัวเราตายเลยนะ1ทีนะครับ ทุกตัวเป็นทะลวงนะ ได้แล้วนะครับ ในที่สุดก็มาแล้ว มาตอนสุดท้ายนะ ดีกว่าไม่มาเลยนะ ผมก็ไปหาดาเลียสและปิดเกมมา อย่างสวยๆนะครับ ก่อน 30 นาทีนะ หวังว่า ดาเลียสคงจะไม่งอนนะครับ ว่าจังหวะนี้คือแบบอะไรนักหนาเนี่ย เพราะเราก็เปิดมาด้วย3 unit นะครับ ต้นเกมนะ โอ้โห มีทะลวง มีรีเลือดอีก ก็เก็บไป2ตัวก่อนนะครับผม คิดว่าน่าจะมีสักตัวหนึ่งที่มี Challenger นะ ผมคาดว่าน่าเป็นอย่างนั้น ก็ไม่ต้องคาดว่าก็ได้เพราะตอนนี้จะมี Sun Hawk นะครับ ที่มี Challenger นะครับผม ดูสิ โอ้โห และอาร์มกีเฮดมี Challenger นะ สบายเลยครับ จังหวะนี้เราก็ลง Legion Saboteur ไปเลยนะครับ
You won't get past me.
บอทบล็อกไม่ได้อีกหนึ่งตัวนะ อันนี้แบบ เข้าทางเราสุดๆนะครับผม 16 damage ที่ตีเข้าไปในครั้งแรกนะ โอ้โห บอกเลยว่า turn หน้านี้ ถ้าบอทผ่าน turn เราน่าจะปิดเกมได้ทันทีนะครับ เพราะว่า ถ้า damage ลงมาเยอะเนี่ย เราก็ stun ด้วย Sun Hawk ทันทีนะครับ ชะไหนเป็น City Breaker นะครับ ก็ ถ้าเอาผมอึ้งไปเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม คิดว่าบอทน่าจะ ถ้าไม่ตี turn นี้ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนนี้ damage เราเกินแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เกิน 19 damage ไปแล้วครับผม เราก็สามารถเอา Solid Sun Hawk ในล่างมาตีได้นะ ซึ่งเราไม่ทำกันอย่างนั้นนะครับ เราก็จะเอา
Aim.
ตัวที่ตีและปลอดภัยนะครับ อย่างอาร์มเกียร์เฮดไปตีนะ และได้ดูดเลือดปิดเกมนะครับผม จบแล้วครับ โอ้โห Daybreak กันกระจายนะ สวยๆเลยนะครับ จังหวะนี้ ก็เป็นการรังแกบอทอย่างสง่างาม <laughs> แทบ Leona ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คือเอามาแบบโชว์ให้ดูว่าจังหวะ stun เป็นยังไงเฉยๆและแค่นั้นแล้วก็ผ่านไปนะ ก็โอเคครับผมยังไงก็ก่อนจะจากกันนะครับ เราดู deck กันก่อนก็จะเป็นตามนี้นะที่ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้นะครับสำหรับ อันไหนนะ Noxious Fever ของเราที่ไม่ได้โชว์มาเลยนะครับ ก็อันนี้เป็น power ที่ได้นะครับผมขอบคุณสำหรับ Crush นะครับที่มาตอนสุดท้ายนะ ก่อนจะจากกันไปเปิด Cosmic Vault กันก่อนดีกว่าผมว่าทีนี้ผมจะเกลือหรือไม่นะครับ โอ้ขอเกรดเบเกอร์นะครับ ไม่น่าพูดถึงจิงเลยนะครับ ได้จิงขึ้นมาทันทีเลยนะ โอเค ก็วันนี้ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ